สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับรายการ แคชเกมเมอร์ ที วี นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft กันนะครับณบัดนาว โอเค เอ่อ พิมพ์เข้าไป Minecraft Server jar โอเค ผมขอลบอันเซิร์ฟเก่า Minecraft ผมออกก่อนนะฮะ ลงทุนลบอันเก่าเลยนะเนี่ย เนี่ย มา ต่อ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  ให้คุณกดคลิก กดนะ คลิกเข้าตรงนี้ ตรงดาวน์โหลดนะครับ อืมไหวเหี้ย อืม กดเข้าไป ให้คุณคลิกตรงเซิร์ฟ minecraft dot net เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะ เจอ Minecraft Java หรือเปล่า ไม่รู้ เออ ช่างมัน <laughs> แต่ว่าให้คุณคลิกเข้าไปตรงนี้ อ่ะ คลิกเข้าไปอ่ะ อืม ก็รอจนมันโหลดเสร็จนะ คลิกโหลดเข้าไป โอเค ตอนนี้เราก็ยังไม่ทำการโหลดเปิดเซิร์ฟนะ แต่ว่าก็รอมันโหลดไปก่อน โอเค แล้วก็พิมพ์เข้าไป S T O P หมายถึง stop นะฮะ กดเข้าไป โอเค ถ้าได้ยินเสียงแทรกก็ขออภัยนะฮะ ผู้ใหญ่คุยกัน โอ้ย เสียงผู้ใหญ่เนาะ ช่างเหอะ ไม่ต้องใส่ใจฮะ โอเคฮะ เราจะได้เซิร์ฟเวอร์ เรามาใช้แล้วนะฮะ กดเข้าไป ก็จะมีการเปิดเซิร์ฟมาอย่างนี้นะ S T O P โอเค ให้คุณคลิกเข้าไปตรงนี้ แต่ว่าตอนแรกมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ มันจะเป็นแบบยังไงอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ มันเป็นแบบ มันจะไม่ใช่สมุดโน้ตมาให้อย่างนี้เลย มันจะต้อง คลิกเข้าไปตรงนี้นะ คลิกเข้าไป แล้ว มันจะมีให้เลือกว่าจะใช้ Notepad นะ เราก็เลื่อนมามันของผมมัน Notepad มันจะอยู่ข้างล่างนะฮะ เราก็ต้องคลิกไปตรง Notepad แต่ว่าของผมมันเซฟไว้ให้แล้ว โอเค ตรงนี้เป็น True นะ จะเข้าได้แต่ประมาณว่าจะเข้าได้แต่ ไอ ดี แท้ ให้คุณปรับโหมดเป็น false นะฮะ โอเคฮะ ปรับโหมดเป็น false แล้ว ก็อย่างนี้นะ คลิกออกเลยนะ คลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงที่เซฟอะไปเลย ฮามาชิก็ต้องมีนะ สำหรับคนยังไม่มีเดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดนะฮะ โอเค เข้าไปที่ Google พิมพ์ไปว่า พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ ฮามาชินะ คลิกตรงนี้ ให้คุณคลิกเข้าตรงนี้นะ แล้วก็รอสักพักก็จะมาเงี้ย แต่ผมโหลดแล้วนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยโหลดก็เน็กเน็กเน็กไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค แล้วคุณก็ต้องสร้างห้องนะฮะ ให้คุณคลิกเข้าตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่นะ เขาไม่ใช่เข้าตรงนี้ ขออภัยฮะ ขออภัย คลิกเข้าตรงนี้ฮะ ก็ตั้งชื่อไป ตรงนี้ก็รหัสผ่านนะฮะ โอเค เนี่ย แล้วเราก็บอกรหัสที่เราใส่ไปเมื่อกี้ให้กับเพื่อนใน Skype และใน Facebook ก็ได้นะฮะ แต่ผมทำการทำการสร้างไว้แล้ว ผมก็ต้องขออภัยนะ ขอลบออก ตัวหนังสือมันเล็กฮะ อ่านไม่ออก โอเค แล้วก็วิธีเปิดเซิร์ฟก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอาฮามาชิมา ใส่ ไอ พี เซิร์ฟนี่ เข้าใน Minecraft
อายุหลายแล้วอีก
โอเคฮะ ได้แล้ว เซิร์ฟเวอร์เราผมได้ทำการเซฟไว้แล้ว โอเคฮะ เซิร์ฟเวอร์ใช้ได้จริงๆฮะ ก็เข้า ไอ พี ตรงนี้ นี่คือการเชื่อมต่อโดยตรงฮะ จากการเชื่อมต่ออย่างนี้ฮะ เข้าไปเลย แต่ว่าจะไม่ทำการเซฟให้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันจะทำการเซฟให้อีก ไอ พี หนึ่งก็ได้ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อนะฮะ อืม ก็วันนี้ก็ขอลานะ สวัสดีฮะ